สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในย่านลาดกระบังค่ะโบจะพาทุกท่านมาชมโครงการ กับโครงการที่มีชื่อว่าบ้านราชพฤกษ์สุวรรณภูมิลาดกระบังค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่แขวงลำปะทิว ลาดกระบังกรุงเทพมหานครค่ะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบายหลายเส้นทางด้วยกันค่ะสำหรับโครงการแห่งนี้เป็นบ้านทาวน์โฮมที่เรียกว่าเหมาะสำหรับทุกครอบครัวเลย ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่เกินไปค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีสวนสาธารณะขนาดใหญ่เลยค่ะโอบล้อมด้วยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยมีสนามเด็กเล่น มีสนามกีฬาให้กับทุกท่าน ให้กับลูกบ้านมาออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ และสำหรับภายนอกโครงการแห่งนี้นะคะ ที่นี่ค่ะอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า อยู่ใกล้กับสถานศึกษาค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนะคะ เอาเป็นว่าพูดกันขนาดนี้แล้วนะคะ ใครอยากจะรู้ว่าบ้านที่โบจะพาไปชมกันน่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้แล้วนะคะ บ้านที่โบจะพาคุณผู้ชมมาชมกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่บ้านเลขที่ สามเก้าเก้าทับสามแปดห้า อยู่ภายในซอย บี สองทับสอง ของโครงการค่ะ บ้านนี้นะคะจะเป็นบ้านทาวน์โฮมค่ะ ขนาด สอง ชั้นด้วยกัน มีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ และ สอง ห้องน้ำค่ะ พื้นที่บ้านอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางวา ในบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับภายในบ้านหลังนี้นะคะ เดินเข้ามาค่ะ บริเวณฝั่งซ้ายมือนะคะ ทุกท่านก็จะเจอกับมุมที่ทำเป็นห้องนั่งเล่นได้เลยค่ะ มุมนี้นะคะเราสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างครบครันเลย จะเป็นนะคะชั้นวางทีวี หรือว่าใครจะวางแบบโซฟาตัวใหญ่ๆ เป็นโซฟาเบดก็ยังมีพื้นที่ให้แบบเหลือๆเลยค่ะ ส่วนด้านในของตัวบ้านตรงนี้นะคะ คุณสามารถทำเป็นมุมรับประทานอาหาร วางโต๊ะแบบรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ หรือว่าใครจะทำเป็นโซนห้องครัวก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่ที่กว้างมากๆบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ ด้านหลังของตัวบ้านก็ยังมีพื้นที่ให้คุณสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ค่ะ หรือว่าใครจะต่อเติมนะคะทำเป็นห้องที่ไว้สำหรับทำอาหารนะคะ หรือว่าทำเป็นห้องครัวนะคะ เป็นครัวนอกบ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ ยังมีหนึ่งห้องเก็บของที่อยู่บริเวณใต้บันไดค่ะ และมีหนึ่งห้องน้ำซึ่งเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมชั้นสองกันดีกว่าค่ะ สำหรับชั้นสองนี้นะคะคุณผู้ชมจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกันค่ะ ทั้ง สาม ห้องนอนนะคะ จะแบ่งเป็นห้องนอนที่อยู่ฝั่งด้านหน้าของตัวบ้าน สอง ห้องค่ะ และห้องนอนเล็กที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านอีก หนึ่ง ห้องด้วยกัน ห้องนอนใหญ่นะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านฝั่งซ้ายมือค่ะ ห้องนอน Master Bedroom นะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ ๆ ที่สามารถรับแสงธรรมชาติได้ ช่วยประหยัดค่าไฟได้อย่างเยอะเลยค่ะ วางเตียงแบบไซส์ขนาด หก ฟุตได้แบบเหลือๆเลย ยังสามารถ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้นะคะ จะวางตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนอนไซส์ขนาดเล็กนะคะ ห้องนี้แนะนำเลยค่ะคุณผู้ชมเหมาะสำหรับทำเป็นห้องพระมากๆ เพราะว่าด้วยขนาดของตัวห้องนะคะ แล้วก็มุมที่อยู่บริเวณด้านหน้าเหมาะสมมากๆเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนอนจะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านเลยค่ะ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนแบบไซส์ขนาดกลางนะคะ ซึ่งสามารถวางเตียงแบบไซส์ ห้า ฟุตได้ วางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมก็มีพื้นที่แบบเหลือๆเลยค่ะ บริเวณชั้นสองตรงนี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะ ห้องน้ำนี้เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ และบริเวณด้านหน้าห้องน้ำตรงนี้นะคะ เวลาเราเดินขึ้นบันไดมา เราจะเจอกับพื้นที่ว่างที่เป็นห้องโถงนะคะ ซึ่งคุณสามารถนะคะวางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมหรือว่าออกแบบตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการราชพฤกษ์สุวรรณภูมิลาดกระบังเฟส สาม เริ่มต้นจากถนนศรีนครินทร์มุ่งเข้าสู่ถนนเจ้าคุณทหาร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนฉลองกรุง แล้วขับตรงมาประมาณ สี่ กิโลเมตร โครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม บ้านหลังที่โบพาไปชมกันค่ะ หวังว่าทาวน์โฮมหลังนี้จะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของค่ะ หรือว่าอยากจะมาชมสถานที่จริง นัดหมายเวลาล่วงหน้ากับเราได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีบ้านพร้อมขายให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันอีกมากมายเลย ทั้งบ้านคอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่าน ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย อี พี หน้านะคะ โบจะพาไปชมที่ไหนกันบ้าง ติดตามกันได้สำหรับวันนี้หมดเวลากันแล้วค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ